สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มี FC คนหนึ่งคอมเมนต์มาถามผมว่าอยากรู้จักความสูงความกว้างของโรงเรือน ที่เลี้ยงสัตว์ เพิ่นอยากรู้เนาะผมก็สิมาบอกเด้อ หนึ่งความกว้างครับ เฮาเฮ็ดเป็น เลย เสานี่ครับเอาความสูงก่อนเนาะ เสานี่สูงแปดเมตรครับเนี่ยเสานี่ เสานี่สูงแปดเมตร ก็เบิ่งระดับมันหั่นล่ะ สูงนี่เสานี่สูงหกเมตรห้าสิบครับ การถ่ายเท บัดนี้ความกว้างนี่ความกว้างไอ้ เป็นคอกนี่ กว้างอยู่หกเมตรครับ ถนน ถนนรถแล่นได้กะ กว้างอยู่ห้าเมตรครับ ห้าเมตรห้าสิบนี่แหละ ความกว้างของคอกจากเสานี้มาเสาหั่นกะหกเมตรครับ ความยาวไปพูน หนึ่งร้อยสี่สิบเมตรครับ บานนี้มันจะมีสองสเต็ปด้วยครับ หลังคาทรงหมาแหงนหรือทรง โมเดิร์นครับ เสานี่สูงสิบเมตรครับนี่ ความสูงของเสาสิบเมตร กว้างถนนห้าเมตรห้าสิบ กว้างของคอกหกเมตร บัดนี้มาล็อกนี่ครับบัดนี้ รวมทั้งเบิดเนี่ยมันจิตตกอยู่ประมาณ สิบยื่นพร้อมที่อยู่ประมาณเกือบสิบห้าเมตรครับ ยื่นฝั่งละเมตร ฝั่งนี้คือกันครับ อันนี้ก็กว้างหกเมตรครับ แต่ว่าเขาเฮ็ดเป็นสองล็อก อันนี้ก็หกเมตรเป็นสิบสองเมตรครับ ยื่นหางกับบ่หลาย ยื่นหางกับประมาณห้าสิบเซนครับ โรงเรือนก็ยาวส่ำกันครับหนึ่งร้อยสี่สิบเมตร เนี่ยพี่น้องเบิ่งไว้คันผู้ใดอยากเฮ็ดก็ได้ อันนี้รถแล่นได้ครับที่ว่ายกเสาสูงเนี่ยคือว่ารถจะได้เกียร เกียรซุ้มขยะซุ้มฉี่ซุ้มหยังมันออก เนี่ยครับ เฮ็ดง่ายๆ แต่ว่ามีเงินซื้อเหล็กบ่เท่านั้นล่ะพี่น้อง นี่ครับ ผมถ่ายให้เบิ่งเด้อ นี่เขาก็เฮ็ดประตูปิดเปิด นี่ครับ ภาพซูมมาไกลๆ FC คนหนึ่งแล้วคอมเมนต์มาถาม ก็เลยได้ถ่ายให้เบิ่ง หน้ายาวพูนร้อยสี่สิบเมตรครับ เขาก็เฮ็ดให้อาหารสองฝั่งได้ครับ ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเฮ็ดแบบนี้ก็ดี ประหยัด เฮาบ่เฮ็ดยาวฮอดร้อยสี่สิบเมตรก็ได้คันเฮาเฮ็ดเลี้ยงงัว เฮาเฮ็ดเป็นล็อกไว้ เปิดประตูให้มันออกทางหลังก็ได้ครับ นี่แหละครับ พี่น้องเบิ่ง คงสิหายสงสัยเนาะครับเนาะอันนี้ต่อที่หลังเลยครับเนี่ยครับเพราะว่าตะกี้มันคันได้มีดอก กันเวลาฝนตกมาน้ำมันไหลเข้า ไหลเข้าไปคอกมันก็เลยได้ไม่เห็นหลังคากันเลย คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามให้นะ ช่องน้อยๆเขยบ้านเชียง Official กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเด้อกดติดตามให้นะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินใหม่ สวัสดีครับ